ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นั่นเอง วันนี้นะคะเราอยู่ใน map สวนน้ำค่ะ มันบอกว่าเป็น Big Update นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน พี่เฟยนะคะไม่เคยเล่น Roblox มาก่อนนะคะ อะไรดีอะอุ้ยโอ้โห so sexy มากเลยทุกคน ทุกคนพี่เฟีย so sexy มากเลยอะโอ้โหอันนี้เซ็กซี่สุดๆ พี่เฟียเอาสีอะไรดีอะ สีดำหรอ มันเกี่ยวๆไปนิดนึง พี่เฟียเป็นคนชอบสีฉูดฉาดนะคะ มันก็น่ารักนะ เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เนี่ยแหละ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวพี่เฟยนะคะ จะปรับเป็นโหมด run run ค่ะ จะได้วิ่งเร็วหน่อยนะคะว้าวเราไปฝั่งนั้นสิโอ้ทุกคน มันเหมือนเป็นสวนของเด็กเลยอะ ลองไปสิ ขึ้นยังไงล่ะเนี่ยทีนี้ ขึ้นไม่เป็นอะทุกคน ขึ้นยังไง กระโดดเหรอ อันนี้ยังไม่มีคนรู้จักพี่เฟียสนะคะ ก็พอมีนะคะ แต่เป็นเพื่อนพี่เฟียสเนี่ยแหละ โอ้อันนี้ โอ้โห น้ำ ทำไมน้ำออกมาเป็นละอองเลยล่ะเนี่ยทีนี้ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราลองมาอันนี้กันดีกว่าโอ้มันมีที่ขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ หืม โอเค เขาบอกว่า wait for the pirate ship to stop and have fun เขาบอกว่ารอนะคะ จนกว่าเรืออันนี้เนี่ยจะหยุดนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุข <laughs> โอ้เขาคุยกันด้วย แต่เราไม่คุยเนอะว้าว <laughs> ซนจริงๆเลยพี่เฟียสเนี่ย Oh my god อ้าว pirate ship นะคะ เรือโคลงเคงไปมา โอเค ปึ๊บ ไปเลย ไปสิ ไปยังไงอะทุกคนโอ้ทุกคนดูสิพวกเรา so sexy โอ้โหโอ้โหโอ้ขึ้นสูงมาก ว้าวโอ้มันอยู่ของจริงเลย เปล่าหรอกไม่ใช่ อยู่ในเกมวู้เฮ้ยเขาทำออกมาดีนะคะ ใครที่เล่น Roblox เนี่ยก็สามารถที่จะมาเล่นแบบนี้ได้เลยนะวู้ฮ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 ู้มาเอามือเลยนะเนี่ยเออเอออือหือหยุดได้ไม่เกรงใจกันเลย อยากลองเล่นอันเนี้ยทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นกันอึ๊บโอเค ต้องปีนเหรอ โอเค ทุกคนเราปีนไวมากปุ๊บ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 ถึงแล้วอู้นี่คือชั้นบนเลย ไหนโว้ยอื้อหือ สุดยอด ไม่ตายก็บุญแล้ว อะไรอ่ะ เอ๊ะแล้วเรามาสิ จอชนะคะ คนขายชื่อจอช ฮัลโหลค่ะจอช อู้ มีน้ำด้วยตอนนี้นะคะ พี่เฟยมีเงินอยู่10 บาทอะ ต้องเสียเงินหรือเปล่า โอ้ เงินเราเหลือ0 บาทแล้วค่ะ กินดิ โอ้ กินแล้วค่ะ กินแล้วค่ะ โอ้ กินแล้วไม่หมดด้วยนะ สุดยอดไปเลย โอเคค่ะทุกคน มันมีป้ายด้วยนะ โอเค water slide นะคะ ไปฝั่งนี้ ขอกิน สุดยอดอย่างเลย คุ้มค่ามากที่ซื้อมา ไม่เคยหมด เบอร์เดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ โอ้ เรากระโดดด้วยนะ พี่ไม่ได้กดกระโดดนะคะเนี่ย โอ้ ใจเย็น อยู่สไลด์ ขึ้นไปข้างบนเลย ใหญ่จัง วู้ มาลองเล่นอันนี้กันค่ะ วู้ฮู้ โอ้โห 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 ทำไมทุกอันเราต้องกลิ้งลุ้นลุ้น เออ หน้าทิ่มเลย เฮ้ย ทุกคนเราลองไปเล่นสีแดงๆ สีแดงๆ อันนั้นกัน ปะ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  ไปกันไปกัน มันมีทางขึ้นด้วยนะคะ แต่พี่เฟยยังไม่อยากขึ้นอ่ะ อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน โอ้ เราเข้าไปสิ โอ้โห ทุกคน เราต้องกลิ้งลงไปในหลุมอะ เราไม่ตกอะ ว้า แค่นิดเดียว ลงไปเลย เอา เราไม่ลงค่ะทุกคน เอ้ย ยังไม่ลงอีก โอเค ลงมาแล้ว โอ้โห โอ้โห ว้าย เออ ป๋อม ดูคนมันทำไม มีห่วงยางด้วยอะ พี่เฟยอยากเล่นห่วงยางบ้าง งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปกันค่ะ เฟยอาจจะรีวิวสไลเดอร์ไม่หมดนะคะ มันอาจจะเยอะมากเลยนะ ขึ้นไป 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 เฮ้ย ทุกคนข้างบนนั้นน่าเล่นนะคะ มันอาจจะสูงขึ้นไปอีก ดูสิ มีคนขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปตามเขากันค่ะ เดี๋ยว ขึ้นไป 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 โอ้ ทุกคนหลังกับสไปเดอร์แมนเลยนะคะ ขึ้นไปไวมากๆ อาจจะพูดไวนิดนึงนะคะ อันไหนดีอะ งั้นเราตามผู้ชายคนนี้ไปเล่นด้วยแล้วกันนะคะ อ่ะ พี่เฟสกด โอเค นั่งแล้วค่ะ วู้ฮู้ เอายังไม่ไป โอ้โห โอ้ บ้านไหนตาลายขอโทษด้วยนะคะ โอ้โห หากินจิบโค้กไป โอ้โห มันมีกระจกใสด้วยค่ะ เขาทำออกมาดีนะเนี่ย โอ้ โอเคค่ะ ทุกคน มันมีสะพานให้ข้ามไปนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นสไลเดอร์กันอีกอันหนึ่งดีกว่าค่ะ เราลองมาเล่นฝั่งนี้กันนะคะ โอเค วิ่ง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  พี่เฟสใส่เสื้อโซเซ็กซี่มากเลย ปกติพี่เฟสเป็นคนไม่ใส่อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ใส่แบบว่าคลุมทั้งตัว ขึ้นไป <laughs> ดูตัวพี่เฟียสดิว้าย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 ใครจะมาเล่นกับเฟียสมาเล่นด้วยกันได้นะคะ โอเคเรามาขึ้นข้างบนสุดเลยดีกว่าอะไรอ่ะ น่ามีอะไรนะคะมันมีแต่ลมอุ้ยอันนี้ เฟซกดปุ่มโอเค โอเคนั่งแล้วค่ะมันไม่มีคนมานั่งคู่กับเรานะคะไม่เป็นไรโอ้โห บุ๋มโอ้โห ทุกคนไปเฟซเกือบตกขอบสระอ่ะโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โห มีท่อโอ้ยบัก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  โอ้ทุกคนสุดยอด Roblox กินน้ำใต้กินน้ำได้ด้วย เดี๋ยวเราลอง ไปเล่นอันอื่นกันบ้างค่ะนี่ขึ้นไปบ้างขึ้นไปบ้างอ๋อตอนนี้นะคะพี่เฟยมีเงินทั้งหมด50 บาทแล้วนะคะไม่รู้ว่าได้มาจากอะไรน่าจะได้มาจากนี่ค่ะทุกคนเห็นหรือเปล่าตรงนู้นนะตรงที่เป็นเหรียญว่าถ้าเราเล่นสไลเดอร์นะคะเราอาจจะได้เก็บมันอามา อะไรเลย ว้าว โอ้โหนี่ไงท่อนี้ โอเค โอ้ เอาโหต้องขึ้นบันไดไปอีกแล้วเนี่ย ขึ้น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  อุ้ยสไลเดอร์ยักษ์พี่เฟยอยากเล่นงั้นเดี๋ยวเราไปกันค่ะ ขึ้นขึ้นขึ้นอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ โห อันนี้มันควรจะเล่นกัน4 คนนะคะไม่เป็นไรเรามาคนเดียวกัน วู้ฮู้ เอาไปนะครับโอ้ โหทำไมเราอยู่ริมอ่ะ โอ้โห โอ้ my god โอ้โห โอ้โหอ้า พี่เฟสเข้าโรงพยาบาลแน่เลยทุกคนเราตกออกมาจากราง <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย <sighs> ทุกคนเดี๋ยวพี่เฟสตัดไปอีกที ไม่ใช่ไม่ตัดไปอีกทีเราต้องขึ้นกันใหม่อ่ะ สวัสดีเธอ เราขึ้นไปใหม่นะคะเนื่องจากว่าเราตกลงมาจากรางอ่ะ น่าเศร้าจริงๆเขาไม่ใส่ชุดว่ายน้ำมา <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าเราไม่ใส่แต่อาจจะ เสื้อเราอาจจะเปียกก็ได้ค่ะ พี่เบลก็เป็นคนที่ชอบเล่นน้ำมากเลยนะคะสระว่ายน้ำเนี่ย ทะเลก็ชอบเล่นนะคะแม่น้ำก็ชอบเล่น พี่เฟยก็เลยเลือกมาเล่นแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ อ่ะเอาใหม่ นั่ง นั่งสิโอเค ไปเลย อ่ะดื่มน้ำโค้กไปอุ้ยทำไมน้ำโค้กอยู่ระหว่างร่องขาของเราอ่ะไป อึ๊บฮู้ฮู้ โอ้ย ติ้วอีกแล้วติ้วอีกแล้ว อย่าหลุดจากรางก็พอแล้วโอ้ย โอ้ยจะหลุดจากรางไหมทุกคน แล้วก็หลุดอีกทีค่ะทุกคน พี่เพชรว่าเราต้องเปลี่ยนสไลเดอร์บ้างแล้วล่ะค่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาสไลเดอร์สีชมพูบ้างแล้วกันค่ะทุกคนพี่เฟสเห็นไหมมันมีสไลเดอร์สีชมพูอยู่นะคะ อาจจะปลอดภัยกว่าอันนี้ก็ได้ มันอาจจะ ถือว่าปลอดภัยเหมือนกันก็ได้มั้งโอเคไปกันเลย วู้ฮู้โอ้โหทุกคนหน้าทิ่มอย่างนี้ ถ้าความจริงหน้าเราจะเป็นยังไงเนี่ยบรูตูตู ไปกันเลยค่ะทุกคนเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังเฮ้ยอันนี้ก็เล่นปลอดภัยนะคะ สีชมพูเล่นปลอดภัยค่ะ นอนหงายสบายเลยหึ่งไปเลย มันมีทางไปด้วย อันนี้น่าจะเป็นโอ้มีคนกำลังออนเซ็นทำไมหน้าตาเขาแปลกๆเฮ้ยมันมีสบู่อุ้ยปุ่มเพิ่มสบู่ค่ะ โอ้ทุกคนมันมีทางไปงั้นเดี๋ยวเราลองเดินตามทางไปเลยนะคะ ไปกันไปกัน ตั้มเฮ้ยทำไมเจอคนหน้าคนนี้อีกแล้วมันคืออะไรอ่ะอุ้ยมีคนอยู่บนเรือด้วยนะคะ สวัสดีเธอเดี๋ยวมันมีปุ่มนะคะ อ๋อทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นมานั่งตรงนี้กันค่ะวู้ วู้ฮู้ โอ้ทุกคนมันมาก ไปกันเลย โอ้มันเหมือนเรือลาก พี่เฟสคิดว่ามันจะไวกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะงั้นจิบโค้กโอ้โหไม่เอาดีกว่าทุกคนมันอยู่ตรงนั้นเหมือนอ่านเราอ่านข่าว มันจะเข้าใจไหมเนี่ยก็พอเข้าใจนะคะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้สิ เขามีกั้นด้วยนะคะ เหมือนกันฉลามไม่ให้เข้านะ หรือว่าการไม่ให้คนเนี้ย คนชื่อไม้เนี่ยขับไปไกลเกิน เอาไปกันเลยกับพี่ ไปเลยไปเลย โอ้ พูดพูด ใครอยากจะมา add มาเล่นเป็นเพื่อนพี่ฟิตก็ add ได้นะคะ ไปกันเลย โอ้ไปเลย โอ้โห เข้าไปกันไวมากกลับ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 หน่อยพี่กลับหน่อยพี่ กลับ เอ้ย บอกให้กลับ ไม่ได้บอกให้วนแต่วนก็ไวขึ้นนะคะ ดูไวขึ้นมา ไม่รู้ว่าไวขึ้นไหมจริงหรือเปล่า ลองขับไปเซขับไปขับไป กลับได้แล้วกลับได้แล้ว วนๆอ่ะ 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 รู้สึกว่าเสื้อเขาอาจจะแหลกนิดนึงนะคะอู้ทุกคนมุมนี้สวยมาก <laughs> ไปโอ้ทำไมเขาจอดเข้า <laughs> ด้วยความเอียงอย่างสุดๆนะไม้ในจอดดีๆหน่อยดิ ลูกค้าบ่นนะเนี่ยเดี๋ยวเราลงกันดีกว่านะคะ ลงกันอย่างนี้นี่แหละ โอเค ขึ้นมาแล้ว โอเคสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่เฟียสด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดกดได้เลยนะคะ ถ้าอยากไม่พลาดคลิปพี่เฟียสถ้าไม่อยากพลาดคลิปพี่เฟียสกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ พี่เฟียสขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย